สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับวันนี้นำพาท่านผู้ชมมาที่สถานีรถไฟหนองวัวเฒ่านะครับมารับชมขบวนรถด่วนดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่
หัวเท่าสองครับ เงียบเลยครับเสียงก็ไม่ฟาดครับ
7 แล้วก็ขบวนรถด่วน ที่ 52 นะครับ แล้วก็จะมีรถน้ำมันรถด่วนสายที่ 642 อีกนะครับ ตามหลัง 52
โอ้ย หัวเท่ารับทราบครับไหมครับ
คุณครับผมขอลองมองไปท่องนะครับผม
ขณะนี้พนักงานคุมใจครับทำการยกเสาเข้าทางหนึ่งด้านใต้ครับเพื่อให้ขบวน7เข้ามานะครับผม
687แก
6 8 7บิดส่งมาแล้ว
เลข5 6 6 6
เกือบดีละ
แป๊บบัตรงานไปถึงห้าแล้ว แม่งไม่น่าเล่นเลยแต่ที่จะช้าสักหน่อย
ขบวนรถด่วนที่ 52 นะครับ ขบวน 52 ออกนครลำปางมาล่าช้าเล็กน้อยนะครับ
คิดสบาย ฟังเสียงก็รู้ละ
27ช้า7นะ
จะอยู่ต่อใช่ไหม
เดี๋ยวรถ723จากวัวเท่า52ผ่าน26ชั้น16ครับ
ตอนนี้สถานีหนองบัวเฒ่าคืนทางสะดวก ไปที่นครลำปางครับแล้วก็นครลำปางจะขอทางสะดวกมาอีกรอบนะครับเป็นขบวนรถ642นะครับ
หลังมึงวะ
ไอ้ยัง ขบวนยัง
42ครับ
ตัวที่สองอ่ะ เออมันมาได้ว่ะ
ตอนนี้642แค่เข้ามา ย่านสถานีแล้วครับแต่ ขบวน52ยังไม่ผ่าน แม่ทะนะครับก็เลยต้องเบาทางมาจอดหน้าสถานีนะ
ครับเดี๋ยวเบาเข้ามารอทางสักครู่ครับ
รอทางสักครู่ รอทางก่อน
52ยังมาแม่ทะกันครับ
ใช่ยังไม่ผ่านเลย
เอาแล้ว เข้ามาแล้ว
อันนี้เป็นรถน้ำมันครับ ใช่รถเปล่า ถังเปล่า
เอาเข้ามา641มันเป็นถังขนมาแล้ว
ใช่รถเต็มตู้
ตอนนี้ได้ทางแล้วนะครับ137นะ
เดินรถ723จากวัวเฒ่า642ผ่าน37ใช้145ครับ
641ครับ มี641ครับวันนี้
โอ้วันนี้วันเหรอมีอยู่ก้า
วันการนะวันนี้วันการ
จีอยู่ไหน มาก่อนมาหลัง
แต่ว่า
ปกติมันผ่านเรากี่โมง
4 โมง